สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลา 18 โมงแล้วครับพี่น้อง กำลังสิไปโรงพยาบาลครับ พอดีแม่ลาวหวัดลงคอนะครับ ว่าสิให้ลาวไปมื้อนี้อะครับ ลาวก็ไปหาหลานนะครับ ไปเฝ้าหลาน ลาวก็ไปบ่ได้ครับ ย้านไข้ติดหลานนะครับ ก็เลยต้องเป็นผมนะครับ ผมก็เลยต้องไปเฝ้าหลานนะครับ ให้น้องชายกลับมาบ้าน มาเอาของ มาเตรียมของนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ไปรับทางพ่อเฒ่าเพิ่นนะครับ อยู่ศรีสะเกษนะครับ ทางพ่อเฒ่าเพิ่นอยากเห็นหน้าหลานนะครับ ก็สิไปรับพ่อเฒ่ามาอุบลนะครับ ผมก็เลยต้องไปอยู่กับน้องสะใภ้กับหลานก่อนนะครับ ระหว่างที่น้องชายออกมานะครับ กะบ้านผมจากโรงพยาบาลกะห่างกันประมาณ 25 ถึง 30 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 26 27 เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเข้าไปตัวเมืองจริงๆอะ ประมาณ 24 กิโลครับ โรงพยาบาลออกไปอีกส่วนพุ้นนะครับ มันก็เลยเป็น 26 27 กิโลประมาณนี้แหละครับ ผมก็ไปเบิ่งหลานแล้วครับ เมื่อวานก็บ่ได้ถ่ายนะครับ ก็มีแต่ถ่ายภาพนิ่งลงเฟซนะครับ ก็บ่ได้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อวานก็เป็นมื้อแรกนะครับ ที่หลานออกมาจากห้องอบนะครับ เขาเอามาประมาณบ่ายโมง ผมแล้วธุระก็บ่าย เกือบบ่าย 4 โมงครับ เข้าไปหาครับ กิน ตอนแรกเราบ่ฮู้ครับว่าเพิ่นไห้หยัง เพิ่นติดมือนะครับ เพิ่นกินนมบ่อิ่มครับพี่น้อง กับเพิ่นถ่ายนะครับ เด็กน้อย หมอก็เลยเข้ามาตอนประมาณ 6 โมงแลงครับ หมอเขาบอกว่าถ้าเด็กน้อยไห้มีอยู่สองอย่างครับ บ่อึก็หิวนมครับ ก็คือสรุปแล้วว่าหมอบอกว่าทั้งสองนะครับ คือกินนมบ่อิ่มครับ นมแม่ยังมาบ่พอนะครับ ก็เลยต้องไปขอนมเสริมกับพยาบาลนะครับ พยาบาลเขาก็มีแก้วให้ ก็ไปซื้อแก้วมาสำหรับใส่นมนะครับ ก็เป็นแก้วน้อยๆ แล้วก็มีตรงปาก ตรงปากนะครับ ยื่นลงปากเล็กน้อยครับ นมออหนึ่ง ถ้ากินเบิดบ่พอ 5 บ่พอ 6 นาทีครับ หมอว่า ป๊าด <laughs> เพิ่นหิวนมนำครับ แล้วก็เพิ่นก็อึนำ เพิ่นไห้ที่วางมือบ่ได้ผมไปเอานอน นอนได้บ่พอ 10 นาทีบ่ฮู้ว่าเพิ่นอึนะครับ หมอมาเบิ่งตอน 6 โมงแลงอะ อ้อ น้องอึแล้ว คือบ่เบิ่ง <laughs> บ่ฮู้นะครับ ก็พ่อแม่ก็มือใหม่ ผมก็บ่เคยเลี้ยงหลานนะครับ เคยเลี้ยงแต่ว่าบ่เคยเลี้ยงแบบอ่อนขนาดนี้ครับ เคยเลี้ยงก็ขวบ 2 ขวบจั่งซี้ครับ ก็เคยเลี้ยงอยู่ครับหลาน แต่ว่ากินนมอิ่มแล้วแบบวางลง นอนแบบบ่ไห้บ่ฮ้องหยังเลยครับ นอนแบบหลับสบาย ก่อนหน้านี้ประมาณบ่าย 3 อะครับ ผมไปฮอดบ่าย 4 โมง เอาจั่งใดก็บ่นอน แนวคนบ่อิ่มเนาะครับ แนวเด็กน้อยกินนมบ่อิ่มนะครับ ก็เลยไปขอนมเสริมมา เขาให้ 3 ชั่วโมง ถ้าน้องเยี่ยวหรือว่าน้องอึนี่ก็ให้ป้อนนมทุกๆ 3 ชั่วโมงครับ เพราะว่าท้องเขาบกเขาก็จะไห้เลยครับ หมอว่า เพิ่นก็เข้ามาแนะนำนะครับ หลังจากที่เพิ่นเอาน้องเข้ามาให้ประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอน 6 โมงแลงเพิ่นก็เข้ามาแนะนำ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็จอดซื้อกาแฟอยู่ซุ้มตรงข้ามครับ สิย่างไปซื้อกาแฟก่อนนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลครับ บ๊ายบาย ในกล่องคือดำ
ตรงข้ามมีแฝด
แฝด
ไปสั่งน้ำมัน
ผู้หญิงเหรอ
พวกหัวแฝดผู้หญิงแฝดชาย
น้องไอจ้ะ น้องไอครับ หลับปุ๋ยเลย
เสร็จหรือยังเอ่ย ไหนกะละมังน้ำ
เสร็จแล้วครับ ในกล่องคือดำ
ตรงข้ามมีแฝด
แฝด
ไปสั่งน้ำมัน
ผู้หญิงเหรอ
พวกหัวแฝดผู้หญิงแฝดชาย
น้องไอจ้ะ น้องไอครับ หลับปุ๋ยเลย
เสร็จหรือยังเอ่ย ไหนกะละมังน้ำ
เสร็จแล้วครับ หลังจากกินนมเสร็จแล้วครับพี่น้อง หลับปุ๋ยเลย ไปเจาะเลือด ไปเจาะตรวจตัวเหลืองครับ กับการได้ยินมาเหมือนกันครับ ตอนนี้ 11 โมงนะครับ โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เสียงดังบ่ค่อยได้นะครับ หลานตื่นง่ายครับ เพิ่นผ่ามันก็สิ หลานก็สิแบบสะดุ้งอยู่บ่เซาอะครับ เพราะว่าบ่ได้คลอดภาวะธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเป็นการผ่า ก็เลยแบบ มันจะสะดุ้งง่ายนะครับ ตอนนี้กินนมแล้วก็นอนครับ เมื่อคืนพ่อกับแม่ว่าบ่ได้นอนเลย ตี 2กว่าครับจั่งได้นอน ก็มื้อนี้ก็สิบ่ได้ไปไสเบิดมื้อครับพี่น้อง แต่ตอนนี้น้องชายกลับเมือเอาของอยู่ครับ น้องไผ่ก็เข้าห้องน้ำอยู่ ก็ยังเจ็บแผลอยู่นะครับ น้องไผ่ยังเจ็บแผลอยู่ก็เลยไปตรวจกับหมอมาเช้าไปตรวจภาวะการได้ยินกับตัวเหลืองนะครับก็ผ่านอยู่ครับ แล้วก็มื้ออื่นก็น่าจะออกได้นะครับ ก็น่าจะออกโรงพยาบาลได้นะครับ ก็หลานชื่อเล่นชื่อน้องไอนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อน้องไอ เด็กหญิงกนกนันท์ คัญชลีครับ เป็นลูกน้องชายครับ ได้เป็นลุงเลยครับที่นี่ ได้เป็นลุงของแท้เลยครับพี่น้อง กับผมก็ออกมาจากบ้าน 8 โมงครับ เสื้อสิมาฮอดห้องโรงพยาบาลก็ 9 โมง วนหารถหม้องจอดรถอยู่ประมาณเกือบ 40 นาทีครับ หม้องมื้อนี้ก็เพราะว่าจอดรถวัดสารพัดเนี่ยก็หาหม้องจอดบ่ได้เลยครับ ในโรงพักก็สั่วสิหาได้ผมวนอยู่ 4 รอบครับ ในวัดสารพัดนี่ผมวนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงบ่มีคนออกเลยครับ ก็สิมื้อนี้ก็ได้เบิ่งหลานซอยน้องไผ่อะครับ เดี๋ยวน้องชายมาก็สิได้ไปเปลี่ยนกันกินข้าวแล้วครับ น้องชายเมืออยู่ กินกาแฟไปแก้วหนึ่ง ลุงกับหลานผู้ใดสิหลับก่อนกันทีนี้ กาแฟก็เอาบ่อยู่ครับ ง่วงนอนแรงครับตอนนี้ นะครับพี่น้องก็ มา เว้าสู่ฟังครับ มีหลานแล้วนะครับพี่น้อง ก็ น้องชายก็น่าสิเอา หลานเลี้ยงไว้บ้านนะครับกับแม่ ก็สิอีก2 เดือนน้องไผ่ก็จะกลับไปเฮ็ดงานนะครับ ก็จั่งใดล่ะพี่น้องมันก็เป็น ประมาณนี้ล่ะครับ ก็เอาไว้ให้แม่เลี้ยงเจ้าของก็สิได้เลี้ยงหลานนะครับที่นี่ ก็สิอาจสิ บ่ค่อยได้ไปไสคือแต่เก่านะครับที่นี่ ก็นั่นล่ะพี่น้องก็มันก็มีภาระหน้าที่ทุกคนนะครับ ก็สิได้ไปก็สิโดนๆเทื่อครับก็สิหลานใหญ่พู้นล่ะ ตอนนี้ก็น้องไผ่ก็ น้ำนมก็บ่ทันได้มาแบบเต็มที่นะครับก็ยังกินนมเสริมนำครับ ก็ เพิ่นให้ พยาบาลเพิ่นสอนวิธีการ ต่างๆอะครับเมื่อวานก็ เบิ่งนำเพิ่นมาเช้าก็ สอนวิธีการอาบน้ำครับ เด็กน้อยก็อาบน้ำโดนบ่ได้ครับเพราะว่ามันสิเขียวนะครับ อาบน้ำมาเช้าก็ให้กันอยู่ครับพี่น้องที่ผมถ่ายเบิ่งครับบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ ไอ้เพิ่นอยากให้ไปเบิ่งนะครับพยาบาลว่าอยากให้ไปเบิ่งว่าต้องอาบแนวใดเพราะว่ามันต้องเร็วนะครับเด็กน้อยจะโดนน้ำหลายบ่ได้นะครับเพราะว่าตัวมันสิเขียว ขอโทษด้วยครับพี่น้องที่ว่าผมเว้าแรงบ่ได้ครับเพราะว่า หลานนอนอยู่ครับ <laughs> นอนอยู่ในห้องนะครับนี่นะครับกำลังนอนอยู่ นมนั่นออนหนึ่งเมื่อวานนั่นกินบ่พอ5 นาทีครับเบิด เมื่อวานนั้นเพิ่น ให้เพิ่นกินนมบ่อิ่มนะครับ ที่ผมเว้าให้ฟังแต่ต้นคลิปนะครับว่าเพิ่นกินนมบ่อิ่ม มักสะดุ้งง่ายนะครับ มี เอาลง Facebook มีแต่คนว่าคือลุงครับ <laughs> ผมออกมาตอนน้อยๆก็ คล้ายๆนี่เลยครับคือกันเลย คนแถวบ้านผมก็ว่าคือ คล้ายๆกันครับ ผมยาวเลย ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะครับ ก็สิได้ปิดคลิปแล้วนะครับ เมื่อยอยู่ครับ เมื่อย เมื่อยกะ พ่อแม่ก็มือใหม่ลุงก็มือใหม่นะครับ กะ น้องก็ตัวน้อยนะครับหลานตัวน้อยแรงอยู่แต่ว่าหมอว่าแต่ว่ากินเก่งแรงครับกินนมออนหนึ่งบ่พอ บ่ถึง5-6 นาทีครับกินเบิด ก็กินเบิดก็ภาษาเด็กน้อยครับกินอิ่มแล้วก็เหี่ยว อึแล้วก็ ไห้ พอท้องบกแล้วก็ไห้ไห้กินใหม่ครับประมาณนี้ครับมีไห้อยู่สองอย่างหมอเพิ่นว่า ตอนนี้ก็ หมอก็บอกว่าทุกอย่างก็โอเคแล้วนะครับเหลือแต่อุ้มพาดบ่าผมก็อุ้มบ่เป็น <laughs> ผมอุ้มพาดบ่าบ่เป็น <laughs> ย้านหลานหายใจบ่ออกครับหลานไปอยู่เทิงบ่าน่ะครับ ย้านหลานหายใจบ่ออกเพราะว่า <laughs> แบบมันก็ ตัวน้อยเนาะครับหลานตัวน้อยอยู่ก็ให้แม่เพิ่นหัดลองเฮ็ดให้ก็ช่วยกันเบิ่งครับเพราะว่า แม่ผมก็ มาบ่ได้นะครับ ก็เพิ่น เป็นหวัดลงคอไปหาหมอแล้วเรียบร้อยครับว่าเป็นหวัดซื่อๆครับหวัดลงคอเพิ่นก็บ่อยากมานะครับ ย้านหลานติดนะครับก็ประมาณนี้นะครับมื้ออื่นหมอบอกว่าถ้าบ่มีปัญหาหยัง ก็สิให้กลับบ้านได้นะครับ ก็รอตรวจเบิ่งมื้ออื่นเช้านะครับ ก็สิประมาณนี้ครับอยู่เบิดมื้อเลยครับตั้งแต่9 โมงฮอด 5 โมงครึ่ง 5 โมงแลงแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนี่แหละครับ <laughs> มันยากผู้ลางคนมันก็ถามว่า บ่ได้ไป ลาวนำอามกับพุฒบ่นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับนี่แหละครับที่บ่ได้ไปครับที่สาเหตุ ก็ช่วยๆกันนะครับครอบครัวก็มีกันอยู่ส่ำนี้นะครับมีน้องมีผม มีพ่อมีแม่มีน้องไผ่นะครับ พ่อกับแม่ก็ มาบ่ได้นะครับพ่อก็สีข้าวอยู่ผู้เดียวแม่ก็ นั่นแหละครับเป็นบ่สำบายนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อครับ ติดตามช่องThorUbon KhonBanKhame แหน่เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจ กันครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้ไปไสหรอกครับ ก็ ค่ายากนั่นแหละครับพี่น้องก็สิรู้กันอยู่นะครับผมก็บอกพี่น้องทุกทุกคลิปนั่นแหละครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องพ้อกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ